โชว์รูมลับของเครื่องบินรบ J สิบเจ็ด ในประเทศไทยได้ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก สร้างความตื่นตะลึงให้กับทั้งวงการการทหารและประชาชนทั่วไปอย่างกว้างขวาง โดยเครื่องบินรบ J สิบเจ็ด ที่เคยถูกปิดเป็นความลับระดับสูงมาตลอดนั้น เป็นโครงการร่วมพัฒนาอย่างเงียบๆระหว่างไทยและพันธมิตรในเอเชีย ซึ่งหลังจากการทดสอบหลากหลายระยะเวลาหลายปี ในที่สุดก็ถึงเวลาที่จะเปิดตัวสู่สายตาสาธารณชน พร้อมทั้งจัดแสดงไว้ในโชว์รูมพิเศษที่ได้รับการปกป้องอย่างแน่นหนา โชว์รูมแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่สถานที่จัดแสดง แต่ยังเป็นศูนย์เทคโนโลยีและยุทธศาสตร์อากาศยานที่ล้ำสมัยแห่งหนึ่งของภูมิภาค เมื่อประตูของโชว์รูมลับนี้เปิดออก ความสง่างามของ J สิบเจ็ด ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าผู้เข้าชมอย่างน่าทึ่ง ตัวเครื่องถูกออกแบบด้วยเทคโนโลยีล่องหนระดับ ห้า Generation วัสดุที่ใช้เป็นโลหะผสมพิเศษที่สามารถดูดซับคลื่นเรดาร์ได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมทั้งมีโครงสร้างที่ออกแบบอย่างแม่นยำตามหลักพลศาสตร์อากาศ ทำให้สามารถทะยานขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีด้วยพลังเครื่องยนต์คู่แรงขับดันสูงถึง สามหมื่นหกพัน ปอนด์ต่อเครื่องยนต์รวมทั้งระบบควบคุมการบินอัตโนมัติที่ใช้ เอ ไอ คำนวณเส้นทางการหลบหลีกศัตรูแบบเรียลไทม์ สเปคของ J สิบเจ็ด นั้นเรียกได้ว่า แรงเกินคาดสำหรับเครื่องบินรบที่มีต้นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยความเร็วสูงสุดระดับแมค สองจุดสอง หรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้รวดเร็วและแม่นยำ ขณะเดียวกันก็มีรัศมีการปฏิบัติการใกล้ถึง สองพันแปดร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร พร้อมทั้งระบบสื่อสารเข้ารหัสที่ไม่สามารถถูกเจาะโดยเทคโนโลยีสงครามไซเบอร์ในปัจจุบัน อาวุธที่ติดตั้งมากับ J สิบเจ็ด ก็ไม่ธรรมดาโดยสามารถติดตั้งอาวุธได้ทั้งอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นและขีปนาวุธนำวิถีหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสามสอง พี แอล สิบห้า หรือแม้แต่ขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินความแม่นยำสูง รวมถึงระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม้ในพื้นที่ภูมิประเทศซับซ้อน หรือกลางดึกที่ไร้แสงสว่างตัวเครื่องสามารถบรรทุกอาวุธรวมแล้วมากกว่า แปด ตำแหน่งหรือคิดเป็นน้ำหนักกว่า หกพัน กิโลกรัม นอกจากความล้ำสมัยในแง่ของอาวุธและสมรรถนะแล้ว ห้องนักบินของ J สิบเจ็ด ก็ยังสะท้อนถึงการออกแบบตามหลัก Human Center Design โดยมีหน้าจอ เอช ยู ดี แบบ สาม มิติปุ่มควบคุมที่ตอบสนองเร็วระบบคำสั่งเสียงและระบบ เอ ไอ ผู้ช่วยนักบินที่สามารถแจ้งเตือนสถานการณ์ฉุกเฉินหรือแนะนำเส้นทางการหลบหลีกได้อย่างแม่นยำภายในเสี้ยววินาที ในด้านความปลอดภัย J สิบเจ็ด ยังถูกติดตั้งระบบป้องกันการยิงจากภาคพื้นดิน เช่นระบบแจ้งเตือนขีปนาวุธ ระบบปล่อยเป้าลวง Chaff and Flare ระบบสกัดสัญญาณวิทยุรบกวน และระบบตัดสัญญาณเรดาร์โดยอัตโนมัติ รวมถึงระบบดีดตัวนักบินอัตโนมัติที่สามารถทำงานได้แม้ในความเร็วระดับเหนือเสียง ถือเป็นมาตรฐานใหม่ของความปลอดภัยในเครื่องบินขับไล่ยุคอนาคต ผู้เชี่ยวชาญหลายคนได้กล่าวว่าการเปิดตัวโชว์รูมลับ J สิบเจ็ด ของไทยครั้งนี้อาจทำให้สมดุลด้านยุทธศาสตร์การทหารในภูมิภาคเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ เพราะไม่ใช่แค่การแสดงแสนยานุภาพ แต่เป็นการประกาศถึงความพร้อมของไทยในการเข้าสู่สมรภูมิทางอากาศในระดับโลก อีกทั้งยังมีการคาดการณ์ว่า J สิบเจ็ด อาจถูกส่งออกให้พันธมิตรในภูมิภาคเพื่อใช้ในการป้องกันประเทศร่วมกันในอนาคต การเปิดเผยโชว์รูมลับครั้งนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรมและนวัตกรรมของประเทศไทยที่ก้าวไกลกว่าที่ใครคาดคิด การพัฒนา J สิบเจ็ด ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแต่เป็นผลจากการลงทุนและวิจัยมาอย่างยาวนาน โดยมีการผนวกองค์ความรู้จากทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและภาคการศึกษาเข้าด้วยกันอย่างเป็นระบบ ท้ายที่สุดการปรากฏตัวของ J สิบเจ็ด และโชว์รูมลับที่กลายเป็นที่จับตานี้ ยังส่งผลให้หลายประเทศเริ่มหันกลับมามองบทบาทของไทยในด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงระหว่างประเทศมากยิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นยังจุดประกายความสนใจในวงการเยาวชนและวิศวกรรุ่นใหม่ ที่มองเห็นว่าอนาคตของเทคโนโลยีอากาศยานไทยยังสามารถพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้อีกหลายเท่า ไม่เพียงแต่ในเวทีเอเชียแต่ในระดับโลกอย่างแท้จริง